ตัวหนึ่งก็คือเลือด นะคะ ในหมวดล้างนะคะ คุณหมอจะจัดในกลุ่มนูทรินอลออกมาเป็นในหมวดล้าง ล้างตับ ล้างลำไส้ และล้างเลือด เลือดเราจะใช้สินค้าที่เราเรียกว่า เรียกว่าอะไรคะ
T coollaplus
เก่งมากนะคะ T coollaplus ก็คือ คือคลอโรฟิลนั่นแหละ เอาง่ายๆ ในท้องตลาดมีคลอโรฟิลเหมือนกัน แต่วันนี้จุดขายของคลอโรฟิลของเราคืออัลฟาฟา จุดขายของเราคือเราไม่ได้มีอัลฟาฟาอย่างเดียว เพราะเขารู้อยู่แล้วแหละ คลอโรฟิลก็ต้องทำมาจากอัลฟาฟาถูกไหม ไม่มีบริษัทไหนบอกว่า อ๋อ บริษัทพี่ทำคลอโรฟิลจากใบยะนาง มีป่ะ มี
ไม่มี
ใช้แต่อัลฟาฟา เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยยี่ห้ออื่นเขาก็มีอัลฟาฟาเหมือนกัน แต่จุดขายของ Success More คือกล่องนึงอ่ะ มัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาท และในกล่องนึงเนี่ยมันจะมีซองเล็กๆอยู่ ทำไมต้องมีซองเล็กๆอยู่ มัน มันจะเหมาะกับปริมาณที่ร่างกายเราต้องการในหนึ่งวัน ใช้หนึ่งซองก็พอ นะคะ นอกจากว่าคนที่เป็นภูมิแพ้หรือคนที่กิน เหล้าเยอะๆ แล้วเกิดอาการแห้งอาจจะกินมากกว่าหนึ่งซองก็ได้ ไม่ได้ว่ากัน แต่โดยปกติแล้วถ้าเราจะต้องการดูแลรักษาตัวเราเองเนี่ย ในการล้างเลือดเนี่ยค่ะ วันละหนึ่งซอง กินตอนกลางวัน เพราะระบบล้างเนี่ย ทางเลือดเนี่ยมันจะออกมาทางปัสสาวะ ถ้าเรากิน T coollaplus เนี่ยมันจะออกมาทางฉี่หรือเยี่ยวของเรานั่นเอง เราก็ต้องกินตอนกลางวันเพราะมันจะฉี่บ่อย อย่าขี้เกียจขี้และอย่าขี้เกียจเยี่ยว โอเคปะ เพราะมันเป็นเสีย ออกมามันเหม็นไหมอะเหม็น ฉี่ออกมาเหม็นไหมเหม็น ไม่ควรเก็บ เออ บอกกับเพื่อนเลยว่ามันไม่ควรเก็บ เพราะฉะนั้นวันนี้ หนึ่ง อึก่อน สอง ล้างเลือดก่อน เลือด มันเป็นตัวที่นำสารอาหารทั้งหมดเข้าสู่ร่างกาย ออกซิเจนด้วยนะคะ เลือดมันต้องเป็นตัวนำพาไป วันนี้ถ้าเลือดเราหนืด เลือดเราเหนียวเกินไป เลือดเราข้นเกินไป เลือดเราจางเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดโรค ไทลัสซีเมียเอ่ย เกี่ยวกับเรื่องโรคเลือดต่างๆเอ่ย เพราะฉะนั้นเลือดสำคัญไหมคะ
สำคัญค่ะ
สำคัญ
ด่านแรกที่